ถ้าพูดถึงเรื่องร็อกยาว มันเป็นเรื่องของหัวใจที่ชื่นชอบความเร็ว ทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กจนถึงผู้ใหญ่วัย 40-50 ยังมีให้เห็นกันอยู่ ทุกๆคืนศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าผมไม่ได้ไปเล่นกับพวกพี่ๆที่คลองเตย ผมก็จะชอบออกมาซัดรถเล่นร็อกยาวกับเจมส์อยู่เป็นประจำ สมัยนั้นการสื่อสารอินเทอร์เน็ตทางโทรศัพท์ ยังไม่ล้ำเท่าปัจจุบันนี้ ผมลืมบอกไปครับ เจมส์นั้นเป็นญาติของผมบ้านเราอยู่ในซอยเดียวกัน วันนั้นคืนวันเสาร์ ผมกับเจมส์ได้คว้าเวฟ110 S คู่ใจ เราสองคนขี่ออกไปจอดรอรถกลุ่มใหญ่ ที่กำลังจะมาที่แยกทุ่งรี มากันแล้วเว้ยเจมส์เยอะชิบเป๋งเลยวะ กูว่ารอเกาะท้ายๆกลุ่มดีกว่าวะ เออ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆค่อยออกเกาะดีๆนะมึงไอ้เหลง เราร็อกยาวกันไปถึงแยกการไฟฟ้าบางกลุ่มก็วนกลับ บางคันก็ไปต่อยิงยาวกันจนถึงเด่นจันทร์แต่วันนั้นผมกับเจมส์เกิดเหตุการณ์ สายน้ำมันหลุดจากคาบูทำให้เราต้องวนกลับกัน ผมกับเจมส์ต้องขี่รถกันช้าๆจนรถดับ เพื่อนๆไม่มีครับสมัยนั้นยังว่า มันยังไม่ล้ำสมัยมากรถใครรถมันครับ จนมีพี่คนหนึ่งขี่มาช่วยถีบรถให้ ถ้าจำไม่ผิดชื่อพี่โอโซนิกเพนไลแฟนตาใส่เอ็นไก่คู่สีชมพูทั้งคัน ระหว่างที่พี่โอถีบช่วย เหตุการณ์ที่ทำให้ผมกับเจมส์ต้องจำกันไปตลอดก็มาถึง โปรดติดตามตอนต่อไป เดือดแน่นอนไฟร์